ภาพแบบบาดตาบาดใจมากครับ เดินเดินไปล้มกลิ้งทันทีเลย เสร็จแล้วก็ไวรัส โคโรนา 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 ทำไมเขาไม่ใส่ชื่อไวรัสฮูทีเนี้ย ฮูหรืออูก็ไม่รู้นะ ทำไมถึงหลีกเลี่ยงคำว่าฮู ไวรัสฮู ทำไมถึงหลีกเลี่ยงคำว่าอู เห็นไหม ถ้าใส่คำว่าอูก็ตีตาบาปแล้วครับ เข้าใจไหมเนี่ย ถึงบอกว่าฟังลุงเนี่ยบางทีขึ้นยอดตาลฟังหน่อยนะ ว่าเติมเฮิร์บหน่อยเดี๋ยวเครื่องบินตก จนเชื้อเพลิง <laughs> เดี๋ยวเครื่องตกเลยขออภัยนะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต ขออนุญาตนะ นะ ผมขออนุญาตใครรู้ป่ะ ไม่จะบอก เฮ้ย เราอยู่บ้านใคร ใช่ป่ะ ลูกหลานจะทำตามนะครับ ลูกหลานจะมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนลุงยังไงไม่เหมือนลุง เพราะอะไร เพราะว่าไม่สามารถมานั่งแทนที่ลุงได้ มันจะเหมือนลุงได้ไง ประโยคเดียวก็จบแล้ว มนุษย์เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันใช่ป่ะ แล้วมันนั่งทับที่กันไม่ได้ มันจะไปเหมือนกันได้ยังไง ฝาแฝดยังไม่ได้เลย พี่ชายผมฝาแฝดนะ มันยังไม่เหมือนเลย อันนี้อย่าง คำว่าไม่เหมือนกัน ใช้ประโยคเดียวได้จบ โอ้ย ง่ายจะตายไป เอาละไป เนี่ย พอเวลามันเกิดขึ้นมา ตีปี๊บตีกลองขึ้นมา ในตลาดสดแห้ง ปู๊ปู๊ปู๊ โอ้โห ข่าวกันนะ ข่าวมือถือมือถอย เห็นกันจะๆ ทั้งโลกใบนี้เห็นกัน ตื่นเต้นกลัวกันชิบหายไปป่วงเลย หนีจ้าละวัน ว่าแล้วทั้งมันก็ประกาศล็อกดาวน์ทีนี้ครับ ล็อกดาวน์ถึงเป็นเมืองเลยนะที่ว่า 5 วัน 10 วัน สนิทเลย สิ่งที่เห็น เราเห็นอะไร ทีนี้ชาวโลกเห็นอะไร จำให้ดีนะภาษาเราเนี่ย ผมเป็นคนที่เนียนนะ บอกให้ทราบว่า ผมเป็นคนที่เจ้าตำรับมาแล้วครับ บอกว่าเมื่อวานนี้นี่ที่ยังเห็นไม่ใช่หรือที่กระดานขึ้นให้เนี่ย ความพิเศษของมนุษย์ มันมีอยู่สี่ห้าข้อนะ หนึ่ง สังเกต สอง เปรียบเทียบ สาม สรุป สี่ เสนอแนะ และห้า อธิบายได้เนี่ย ก็ผมมีตาเลย เห็นภาพไปด้วยกันหรือ จะพูดไม่พูดต่างหากแล้ว นะ เนี่ย สังเกต ที่บอกว่าความ ผมใช้ว่าความพิเศษของมนุษย์ จำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่โต๊ะเนี่ย ความพิเศษของมนุษย์ หนึ่ง นับหนึ่งจากการสังเกต พวกเดินมาล้มกลิ้ง สื่อออนไลน์ที่ขึ้นออกไปเต็มประเทศ